เสียดายนะ ที่ข้าไม่มีวาสนาได้ก่อพระทรายร่วมองค์กับเอง
ไปซะเถอะข้าไม่อยากได้ยิน
ไอ้ขวัญน่ะวิวาทกับใครก็ได้ทั้งทุ่งบางกะปิ โดยไม่กังวลว่าใครจะโกรธ แต่กับเอง
ข้าบอกแล้วไงว่าไม่อยากได้ยิน
งั้นข้าลาละ ฝากบรรจุหัวใจของข้าไว้ในองค์พระทรายของเองด้วยนะ
ข้าไม่ต้องการ เอ็งไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับข้า เราไม่ต้องมาพูดกันอีกเลย เอ็งว่าข้าน่ะปากหมาจำได้เปล่า ฉันเปล่าอ่ะฉันไม่เคยว่าพี่เลี้ยมจริงๆนะ สาบานได้ ฉันไม่เคยว่าจริงๆ วักน้ำพรมสิลอด ฮะ เฮ้ออะไรคิดว่าฉันอ่านหนังสือไม่ออกหรือไงอะไรของแกวะลอดพี่เลี้ยมเอาดอกพุธสลักชื่อใครแล้วเนี่ย ก็ชื่อฉันน่ะสิและนี่ล่ะ ขวัญ เลี่ยม
ก็จะพิษโฉมและประโลมพักมองไหนน่ารักหรือว่าน่าใครก็ตะโพกของน้องข้างกละวาวานถั่ววานงาข้างกละไรตะโพกข้างซ้ายเอาไว้วานแตงกวาตะโพกข้างขวาเอาไว้วานแตงไทยไอทีตรงกลางวางเหลือเตียน พ่อไอเลี้ยวอ่ะ
ฮะ ไอ้ควาย เผลอไม่ได้
โอ้ด่าแต่ควายอ่ะไม่รู้จักด่าตัวเองมั่ง เป็นผู้ใหญ่บ้าน เลี้ยงควายยังหายแล้วลูกบ้าน ใครจะเชื่อถือ
ไอ้ขวัญ กูนี่เป็นพ่อมึงนะเว้ย
ก็พ่อจะดูดยา
แล้วมึงล่ะร้องแต่ยี่เกเพลงฉ่อย เพลงบ้าเพลงบอกูรำคาญจะตายชักแหละ
แม่ล่ะนี่แหละเขาเรียกคนไม่สมัย
ขาดถุยจะฟันสิ โอ้
นายเลี้ยว มึงนะมึงไอ้เลี้ยวเห็นกันหน้ากูมั่งไม่เมีย ตัวเมียเช้งๆมีให้เลือกทั้งทุ่งบางกะปิ แม่เจ้าโว้ยไม่สนมาจำเพาะออดออซอต้ออีเกโอ้มึงเอ้ยรู้มั่งสิ ว่ากู กับไอเรียมเจ้าของมันเป็นอลิกันอยู่ มึงจำไว้นะไอเลียว คนชื่อเลืองชื่อเริ่มชื่อเลินชื่อเลี่ยม ชื่อลอด กูหูฝาดไปหรือเปล่าวะเนี่ย มันยินเสียงไอ้แกพูดมะ น้อยนะไอ้ควายผี ปากจะเจ้าของมันไม่ผิด ถ้ามันเป็นคนแล้วกูตบดิ้งกระเดว
ตบสิวะ
ใครคว้างกูวะ อ๋อมึง เลียม
เออ
ฮะ หยุดนะขับให้หยุด
เจ๊ตายลอยลาวาได้ลูกผ้าดาแหลกเปียกเลิกร้องสักทีเถอะ ร้องเพลงก็ห้ามพี่ขวัญก็ห้ามฉันเกลียดฉันไม่เกลียดอ่ะ เหอะฉันว่าพี่เลี้ยงมันควรจะรักพี่ขวัญนะ พี่ขวัญ ไอ้รอด
เฮ้ย มาที่ จับปลาสวะรอด
ไอ้รอด
ฮะ อีเลียม กูไม่ใช่เพื่อนเล่นของมึงนะ
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักเคารพผู้ใหญ่หรอกพ่อ
อ้าวเฮ้ยอ้าว ลงไปเลยไหมล่ะ
เลี้ยงแกเล่นไรของแกอะ
พี่ก็เห็นปลาตัวโตจะจับมือก็ไม่ว่างจะวางหาบก็เสียเวลาเลยกระโดดเอาปากงับอ่ะ
ไอ้รอดกลับบ้าน
เมื่อไหร่อาเรือก็จะเลิกโกรธพ่อสักทีไม่รู้
ถามเงี้ย กูรู้ทันมึงในขวัญ
รู้ทางไงพ่อ
มึงชอบไอเลียมใช่ไหมล่ะ
โธ่พ่อที่เกลียดนั่นไม่ว่า
เฮ้ยกูขี้เกียจพูดกับคนปากอย่างใจอย่าง
ข้าวติดนาง ปลาติดหนอง ข้าวสุกติดหน้ากลองควายยังติดลมหนุ่มๆติดสาวเหมือนยังกะว่าวติดลม แม่ฝรั่งข้างรั้วเจ้าสุกลาคาคู่เอาไว้คอยใคร แม่ฝรั่งข้างรั้วเจ้าสุกลาคาคู่ เอาไว้คอยใคร พี่มาคอยอยู่โคนต้น ไม่เห็นน้องหล่นมาให้ สักใบ แตรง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  เจ้าชาละวันคาบตะเภาทอง ฉันไปถามแถวริมคลองเขาบอกว่าตะเภาทองคาบเจ้าชาละวัน เขาว่าเจ้าชาละวันคาบตะเภาทอง ฉันไปถามแถวริมคลอง เขาบอกว่าตะเภาทองคาบเจ้าชาละวัน ขอโทษโปรดทราบนี่ใครมันคาบใครกัน เกลงเกลงเกลง้
เอ ย
อุ้ย
ทำไมมึงไม่ไปเล่นยีเกซะเลยล่ะไอ้ขวัญ
พ่อเป็นตะโผไหมล่ะ ฉันน่ะมันหุ่นพระเอกนะ นี่ดูมั่ง จะกล่าวฝ่ายพระจันทโครบ เปิดฝาพระอบ พบแม่โมราจึงตรงรีเขาสวมกอด ขอจูบสักฟอดแก้วตาอุ้ย
เฮ้ยขนลุกนี่แน่ นี่
อุ้ยตีนไวอย่างเงี้ยโจรป่า
มึงออกไปให้ห่างตีนกูในขวัญ
ไม่แรงอย่ามาโหสิเรา
มึงจะไปหรือไม่ไป
ไปสิ จะกลาอุ้ย
ว้ายนี่ โอ้ ไอ้ลูกเวนกูยิ่งบ้าจี้อยู่ด้วย เดี๋ยวมาฟาดด้วยนี่